อันนี้กาวตาช้าง ออทีโก้ครับ ยี่ห้อ ออทีโก้นะครับ เป็นกาวตาช้างของแท้เลย ติดวัสดุได้หลายชนิด แล้วก็ติดแน่นติดทนติดนานนะครับ ภายในกล่องบรรจุด้วย สิบสอง ชุด นะครับ สิบสอง ชุดนะครับ มีใบนำจับด้วยนะครับ อันนี้คือใบนำจับ กรณีตรวจพบหรือบุคคลใด นำชี้เบาะแสได้ทางโรงงานเขาให้ หนึ่งแสนนะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือคือหน้าตาของกาวตาช้าง กาวตาช้างอันนี้ผลิตจากไซยาไนด์อะคริเลตนะครับ เป็นกาวอเนกประสงค์ติดได้ทุกวัสดุนะครับ เกือบเกือบทุกวัสดุ เอ่อ เช่น ไม้ พลาสติก เหล็ก โลหะ ทุกชนิด แล้วก็กระเบื้อง วิธีการติดก็คือ ทำความสะอาดบริเวณที่จะติดนะครับ แล้วหยอดกาวลงไปเพียงเล็กน้อยให้ทั่วถึงบริเวณที่จะติด แล้วก็เอามาประกบกัน ทิ้งไว้ สิบ วินาทีนะครับ กาวจะแห้งนะครับ และ ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เนื่องจากว่า วัสดุยังไม่เซ็ตตัวนะครับ ต้องทิ้งไว้อีกอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ เพื่อให้ติดแน่นมากขึ้นและถึงจะใช้งานนำไปใช้งานได้ วิธีการเก็บรักษาก็คือ เอ่อ ทำความสะอาดบริเวณฝากาวนะครับ แล้วก็ปิดลงไปเหมือนเดิมให้สนิท แล้วก็หาถุงซิป มาใส่ลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อกัน ลมเข้านะครับ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นจะเก็บไว้ได้นานนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ